สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านของสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านซึ่งตรงกับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ความว่า พระท่านอายาโตลอฮ์ไซยิดอิบรอฮีมรออีซีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านกรุงเตหะราน ในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอิหร่านมีความผาสุกรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนานและขยายความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะด้านการค้าและการท่องเที่ยวให้กว้างขวางออกไปเพื่อการพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศเราทั้งสองพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมงานปีติสิริสวัสดิ์บรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 90 พรรษา วันนี้เวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานปีติสิริสวัสดิ์บรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 90 พรรษาที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพเขตปทุมวัน งานนี้จัดโดยมูลนิธิกฤตานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจในด้านต่างๆทั้งทรงให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ทำนุบำรุงและฟื้นฟูงานศิลปะหัตถศิลป์ไทยในหลายแขนงอันเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาของชาติให้คงอยู่ ในปี 2508 ประเทศไทยต้องสูญเสียตำรวจทหารและอาสาสมัครที่ต่อสู้ป้องกันภัยคุกคามจากผู้ก่อการร้าย และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพเป็นจำนวนมากส่งผลกระทบถึงครอบครัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยในความทุกข์ยากดังกล่าวจึงมีพระราชสวนีให้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระด้านการศึกษาแก่บุตรธิดาของผู้เสียสละเหล่านั้น ทั้งยังช่วยเปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์สำหรับนำไปจัดสรรเป็นทุนการศึกษา มูลนิธิกฤตานุสรณ์จึงก่อตั้งขึ้นตามพระราชสวนีในปี 2523 เป็นปีมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 4 รอบ ต่อมาในปี 2528 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามูลนิธิกฤตานุสรณ์ได้ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องถึงปัจจุบันโดยมูลนิธิประสานงานกับมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นำรายชื่อบุตรธิดาของสมาชิกสายใจไทยที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตหรือทุพพลภาพตลอดจนทหารและครูที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาพิจารณามอบทุนการศึกษาโดยมอบเป็นทุนต่อเนื่องตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงอุดมศึกษาตามความสามารถของแต่ละคนโดยกระจายการให้ทุนในทุกภาคทุกจังหวัดของประเทศ ปัจจุบันได้มอบทุนการศึกษาไปแล้ว 21,878 ทุนเป็นเงินกว่า 41 ล้านบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงจับจิตสุทัศน์ณอยุธยา วันนี้เวลา 17:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงจับจิตสุทัศน์ณอยุธยาณเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร ท่านผู้หญิงจับจิตสุทัศน์ณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2468 เป็นบุตรีของร้อยโทหม่อมหลวงพ่วงและนางสำอางสุทัศน์ณอยุธยามีพี่น้องร่วมมารดาจำนวน 6 คน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชินีจากนั้นศึกษาต่อในหลักสูตรชั้นเตรียมปริญญามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองหรือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปัจจุบันในวิชาการบัญชี ท่านผู้หญิงจับจิตเข้าปฏิบัติงานถวายสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าณวังสระปทุมเมื่ออายุได้10 ปี หลังจากนั้นได้ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทเป็นข้าราชบริพารในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตามเสด็จพระราชดำเนินทั้งในประเทศและต่างประเทศ และได้รับถวายงานรับใช้พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยความจงรักภักดีอย่างเต็มกำลังความสามารถจวบจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านผู้หญิงจับจิตได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดประกอบด้วยทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษและเหรียญรัตมาภรณ์รัชกาลที่ 9 ท่านผู้หญิงจับจิตสุทัศน์ณอยุธยาถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2565 สิริอายุได้ 97 ปี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบันทึกแถบวิดิทัศน์พระราชทานสัมภาษณ์การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน วันนี้เวลา 13:53 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณที่ประทับโรงแรมเรอเมริเดียนเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ พระราชทานพระวโรกาสให้นายรวินชุมเกษียณกรรมการผู้จัดการบริษัทวูดเบลลี่มีเดียกรุ๊ปจำกัดเฝ้ากราบทูลสัมภาษณ์และบันทึกแถบวิดิทัศน์สำหรับออกอากาศในรายการเดินหน้าปฏิรูปผ่านทางสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์จำนวน 44 ตอน ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับพระกรณียกิจในการช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถาและสัตว์ไร้ที่พึ่งและการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน รายการเดินหน้าปฏิรูปจัดทำโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเพื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่พระกรณียกิจในด้านการช่วยเหลือแก่สัตว์ป่วยอนาถาและสัตว์ไร้ที่พึ่งตลอดจนเผยแพร่การสร้างความปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าให้กับคนและสัตว์ควบคู่กับการสร้างความเข้าใจและความตระหนักรู้ถึงการป้องกันอย่างถูกต้อง โดยรายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตาม 8 ยุทธศาสตร์หลักภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานคือ การบูรณาการทุกภาคส่วนกับประชาชนหยุดการแพร่กระจายโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย ทั้งนี้จะออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 HD ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.เริ่มออกอากาศวันเสาร์ที่ 4 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป นอกจากนี้สามารถชมได้ทาง YouTube ชื่อรายการเดินหน้าปฏิรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงงานผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย
วันนี้เวลา 12:15 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงยินดีเจ้าจากมหาวิทยาลัยวัยที่ 3 เทศบาลนครเชียงราย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคเหนือ 17 จังหวัดพร้อมพระราชทานใบความรู้ประกอบด้วยหนังสือฉบับดิจิทัลต่างๆและกลุ่มสีจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 3 แก่ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการโอท็อปซึ่งเคยพระราชทานคำแนะนำในงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคเหนือที่จังหวัดลำพูนเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2565 โดยทรงเน้นให้ย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติอาทิกลุ่มทอผ้าไตลื้อครูดอกแก้วอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายที่สืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าแบบดั้งเดิมของชาวไทลื้อมีลวดลายเอกลักษณ์เช่นลายขอเครือล้อมแก้วต่อมหลวงลายดอกแก้วกัลยาแล้วนำลายผ้าพระราชทานมาพัฒนาต่อยอด กลุ่มผ้าปักชาวเขาสักงามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรพระราชทานคำแนะนำให้เปลี่ยนไหมปักจากไหมพรมเป็นฝ้ายและให้ทำขนาดใหญ่ขึ้น กลุ่มผ้าฝ้ายเชิงดอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่ย้อมสีผ้าจากหินโมกคัดลานพระราชทานคำแนะนำให้ใช้เทคนิคการย้อมลายกล้วยทับลายซ้อนกันจะทำให้เกิดมิติและมีลวดลายมากขึ้น กลุ่มทอผ้าไหมบ้านชุมตาบงอำเภอชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นผ้าไหมลายภาสารเป็นลายผ้าประจำจังหวัดนครสวรรค์ที่ผสมเอกลักษณ์ลายผ้าแต่ละท้องถิ่นมีการเลือกใช้โทนสีอ่อนกับลายผ้าให้ไปในทิศทางเดียวกันกับโทนสีผ้าสิ้นตีนจกไหมสาวมือย้อมสีธรรมชาติจากอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยซึ่งได้ปรับปรุงเรื่องการใช้วัสดุจากฝ้ายเป็นเส้นไหมสาวมือโดยเลือกใช้เส้นไหมเล็กกว่าเดิมและให้มีความสม่ำเสมอเพื่อให้ผ้าทอมีความละเอียด กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยและให้สามารถเพิ่มช่องทางการตลาด โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกศิลปาชีพและกลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนเฝ้ารับพระราชทานคำแนะนำเพื่อยกระดับคุณภาพและมูลค่าของผ้าและผลิตภัณฑ์อาทิผลิตภัณฑ์เซรามิกจังหวัดลำปางของศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ตำอำเภอเสริมงามพระราชทานคำแนะนำให้เผาให้บางลงและมีน้ำหนักเบาขึ้นรวมทั้งเพิ่มผลิตภัณฑ์ให้มีขนาดที่หลากหลายตามความต้องการของผู้บริโภคส่วนเซรามิกของโครงการพัฒนาพื้นที่รอยต่อบ้านทุ่งจี้อำเภอเมืองปานเช่นชามใส่สลัดต้องใช้โทนสีตามจริงของต้นไม้และผักการปั้นรูปสัตว์ควรขึ้นรูปให้เหมือนจริง ทั้งยังพระราชทานคำแนะนำแก่ชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆเรื่องของผ้าปักชนเผ่าและผลิตภัณฑ์จักสานอาทิผ้าปักเมี่ยนของสมาชิกศิลปาชีพโครงการบ้านร่มฟ้าทองอำเภอปงจังหวัดพะเยาส่งให้ปรับโทนสีของผ้าและทำเป็นขอบลายยาวสำหรับตกแต่งเสื้อผ้ารวมทั้งถอดลายออกเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อนำไปตกแต่งกระเป๋าและเข็มกลัดติดเสื้อเนื่องจากถ้าปักผ้าเป็นผืนใหญ่จะใช้เวลาในการปักมากกว่า1ปีส่วนกลุ่มผ้าปักลีซูบ้านห้วยจะข้านอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มีพระดำรัสให้พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับตกแต่งของใช้ภายในบ้าน
องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศพระไตรถวายแด่พระสงฆ์ที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ณวัดมิ่งเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด